เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ Ringingz นะฮะ แล้วก็อยู่กับวันสงกรานต์วันที่สองนะฮะ ก็หน้าบ้านผมนี่เรียกได้ว่าเสียงนี่หนักหน่วงมากครับผม เมื่อกี้ก็จัดไปแน่นอกมันต้องยกออกนะฮะ <laughs> ผมนี่เต้นเลยนะครับผม <laughs> ตะกี้นะฮะ โอเค แล้วก็ไอ้กระรอกที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ย พี่แกนี่เหมือนแบบร้อนจัดนะฮะ แม่งไล่กัดชาวบ้านไป <laughs> มั่วไปหมดนะฮะ เห็นนกไม่ได้วิ่งไปตะปบนกเฉยผมนี่งงมากเลย <laughs> โอเค ดูน้ำแป๊บ อ่า โอเค มันร้อนจัดนะฮะ กระรอกที่เลี้ยงไว้เมื่อเลยโมโหนะฮะยังคงอากาศร้อนนะฮะนิสัยเลยเปลี่ยน โอเค ก็ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ปิรุตใช่ไหมเพราะว่าล่าสุดผมเอาทหารออกมาจากปิรุตนะฮะ เราก็ได้ทหารมาเออผมไปเอาทหารมาจากเอ่อที่เออร์ซับแล้วด้วย โอเค แล้วก็มีข่าวดีฮะ ผมเห็นขบวนคาราวานของฝ่ายเยรูซาเล็มเนี่ยฮะ มาโจมตี ผมไม่รู้ว่ามันโจมตีหรือเปล่า แต่เห็นเดินไปที่ทางทันท่า โอเค นี่ผมมีกองทัพอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะไปเอารวมกับที่กองกำลังเก่าของผมฮะ ที่ตามิต้านะครับผม โอเค ที่ผมเคยเอาไปปล่อยไว้ ไม่รู้จะขึ้นหรือยังครับ อ่า ขึ้นเป็นสองร้อยแล้ว อ่า เพราะว่าผมสร้าง barrack ไว้นะฮะ ผมจะออกมาร้อยหนึ่งแล้วก็ไปเอาที่ซาอีดอีกร้อยหนึ่งโอเค infantry ห้าสิบไปเลย ไป เฮ้ย มี Conqueror Knight มา <laughs> เฮ้ย เจ๋งว่ะ ถอยไปหน่อยครับ อืม เอาไปเลย โอเคครับ แล้วก็ไปรวม ไปรวม โอ้โห Conqueror Knight มา ผมชอบเลยนะ แล้วก็ไปเอาที่ซาอิดอีก นี่ไง นี่ไง กองกำลังของฝ่ายเยรูซาเล็มครับ มาแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนกัน ที่แรกเหมือนไม่รู้ว่าจะยังไงนะ ไม่รู้ว่าโจมตีทันท่าหรือเปล่า โอเค แต่ไม่โจมไม่เป็นไรฮะ แต่ผมจะเอาอเล็กซานเดรียต่อ เออโอเค ที่แรกมันมา มันมาตั้งนานแล้วแหละ ผมเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่ามันโจมตีที่ไหนไปนะ แต่ผมไปขออเล็กซานเดรียแล้วกัน อืม โจมตีเลย ผมกดไปเลยครับ เฮ้ย ลืม ลืมแวะซาอิดมีสองร้อยอ๋อ สองร้อยแปดสิบห้า โอ้ย เจ็บเจ็บไม่ล็อกควร สองร้อยแปดห้า เจิบเข้ามาปั๊บ ขอทหารหน่อยครับ เอาอะไรเอ่ย crossbow โหดเยอะ เอา Surgeon แล้วกันครับ ระดับโหดโหด Conqueror Knight เอามาแล้วก็ crossbow โอเค สี่ร้อยสิบเอ็ด ตัว ผมได้เพื่อนใหม่มาครับ ชื่อว่าเจสันนะ อืม เจสันผมไปเจอมันในคาราวาน เวลสูงพอสมควรเลย ผมจ่ายไปราคาประมาณ โอ้โห คนนี้เกือบสองสองสองพันสองร้อยห้าสิบครับ คนนี้จำได้ อืม เพราะว่าเวลเขาสูง ผมก็เลย ถ้าคนไหนเวลสูงเนี่ยแล้วเราจ้างมาเนี่ย ถ้าเวลสูงคือ โอ้โห สามร้อยคนเย็ดเค ต้องเอาหน่อยแล้วครับ สองชั่วโมงในการตีรอบนี้ ผมขอลองกด Order Troop ดูก่อนนะฮะ ปั๊บ เขาคิวผมหก โอ้ย ผมคิวเขาร้อยแปดเลยว่ะ อีกทีหนึ่งดิ ปั๊บ อ่า เดี๋ยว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 เช็คก่อน เก้าสิบหกครับ ผมเหลือ โอ้โห ผมเหลือเฟือ เทม Knight Templar เหลือเยอะ Surgeon ตายเยอะ โอ้โห เราตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม อีกทีเดียวครับรอบนี้ หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยตัวผมขอกดเข้าไปสู้ข้างในเลยแล้วกันฮะเพื่อประหยัดทหาร
ไม่ได้ไง กิ้งออก
งั้นเปิดบันนี้
เออ
บันนี้มีที่ล็อกอยู่
ไม่มี
มีดิ
ไหนนะ
ข้างบนไม่มีอ่ะ โอเค ใส่กิ้งงัดหลุดหมดแล้วมั้งเขาอ่ะ โอเค นอนนอนดูมันนอนร้อนตั้งแต่อากาศร้อนนะครับทุกวันนี้อากาศร้อนมากผมนี่แป๊บเดียวนั่งแป๊บเดียวเหงื่อออกเลยนะที่บ้านผมนี่ตอนนี้ก็ประมาณ สามห้า สามแปด สามห้า สามแปดองศาได้นะ โอเค เตรียมตัวลุยครับ
ฝนจะตกมันร้อนไงวันเนี้ย
เออเบาเสียงไปเลย อากาศเหมือนฝนตกอะครับตอนนี้ ผมนั่งนี่เหงื่อออกแผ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 กเลย
เนี่ยฝนตก
เสียงเกมอาจจะเบาไปหน่อยใช่ไหมผมว่าแต่ผมก็เพิ่มสุดแล้วครับตอนนี้ โอเค เอาแล้วเอาแล้วกำลังพลป้องกันเมืองมันมีหนึ่งร้อยผมมีสองร้อยแปดสิบกว่า เข้าไปเลยมากับ Knight Templar ไม่ต้องห่วง เอาติดติดโอ้ผมติดเลย โอ้โห bug ว่ะ ต้องรอให้มันเด้งหลุดไปเองครับ เออดูแล้ว มันติดหัวไม่ให้หรอกเมื่อกี้เนี่ย เออเห็นไหมสู้เองกำลังพลผมไอ้นี่กว่า มันเปลืองน้อยกว่า กด order troop ทีไรนี่กำลังพลโคตรเสียเปรียบ ฟันมัน อื้อ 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 โอเค น่าจะอยู่หน้าเมืองหมดแล้วนะฮะ เออจิ้มแทง จิ้มเชือกจ้วงแทงครับผม Knight Templar ลุยมัน Knight Templar ลุยอื้อ อื้อเออ เฮ้ยกำลังเสริมฝั่งมันมาว่ะ อุ้ยอุ้ย มึงฤทธิ์เยอะลักเหรอฮะ ฤทธิ์เยอะอะไรนักหนา โอเคครับ กำแพงเมืองหมดไปแล้วครับ ที่เหลือน่าจะเป็นพวกลูกกระจอกนะผมว่า ขึ้นทางไหนวะ ลุยลุยลุยทางนี้ใช่ไหม ค่ายพวกพลธนู ลุยมันอัศวินมาเองเลยนะเว้ยอัศวินมาเองเลยนะเว้ย คือจริงๆอ่ะเอาเป็นถ้าเอาเรื่องการทำสงครามจริงๆฮะหลักจิตวิทยาคือว่า อ่าแค่เห็นชุดเกราะก็น่ากลัวแล้วเออเขาว่ากันอย่างนี้นะฮะเพราะว่าชุดเกราะของ Knight Templar เนี่ยมันเป็นชุดเกราะอัศวินที่แบบอืม คือถ้าเทียบกับพวก ของ บรรดาพวกซาราเซนนะฮะเขาใช้ผ้าเพื่อคลุมแค่นี้อย่างเดียวอ่ะ คือแค่เห็นมันก็น่ากลัวแล้วแล้วจะไปสู้อะไรได้ครับ ก็มีวันๆอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค เข้าไปโอเคอันนี้เราคิว คิวได้ดีมาก ยาบุกบุก อ่าอยู่ข้างล่างนี่วะ เดินมาข้างนี้เฉย ซึบไปโอเคทุกคนดัน Knight Templar ผมโคตรเยอะผมอัพมา เออ ไปโอ้โหยังคิวข้างล่างคิวกันอยู่ ข้างล่างยังคิวกันอยู่มองไม่รู้เรื่องเลยเว้ย อืม ต้องรอแล้วกันครับรอให้ข้างล่างเขาคิวกันไปเรื่อยๆ โอเคเริ่มไหลลงไปแล้ว อ่า หมดแล้วครับบู ท่าทางของอเล็กซานเดรีย เมืองที่เรา หมายตามานาน เดี๋ยวเข้าอเล็กซานเดรียได้ผมก็คงไปตีเออ ทานิสต่อ เอ้ยไม่ใช่ทันท่าพูดผิด ทานิสเป็นเมืองข้างๆเรานี่หว่า โอเคชนะแล้วครับไม่ต้องทำไปเลยครับง่ายๆ อ๋อยังอยู่นี่วะ นึกว่ายังไม่ชนะ มันยังไอ้นี่เหลืออยู่ตัวสองตัว เดินลงไปเลยเออ เบียร์เซียกันออกไป อืมได้ออกแล้ว โอเคตอนนี้หน้าบ้านผมนี่มีหมอลำครับผม <laughs> อยู่ข้างหน้านะฮะเป็นโรงงานอะไรไม่รู้นะครับผม มาเปิดเพลงเสียงดังโหวกเวกมากครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมก็คงต้องออกไปเล่นไปจอยกับเขาหน่อยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้จอยกับพวกหน้าบ้านนะครับ ฝั่งไม่ไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่จอยกับพวกฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวผมจอยกับหน้าบ้านผมนะครับ พี่น้องผมนี่เล่นกันเยอะมากนะ เออ เอาเอาหมดยัง หมดยัง หมดยัง ซึบอ๋ออยู่นี้เหรอกูเอง เออชนะ ทีเดียวเอาให้จบ โอเค ฮ่า ยึดได้แล้วครับอเล็กซานเดรียเป็นของเราเรียบร้อยกำลังพลผมเกือบสี่ร้อยเหลือสองร้อยกว่า โคตรนี่เลย recruit ให้ตัวเองไปเลย แล้วก็เฝ้าเมืองครับผมอเล็กซานเดรียเสร็จโจรฮ่า ทานท่า ไคโลเป็นเพชรน้ำเอกของเรานะฮะ ลงไปล่วงนอนข้างล่างหัวทิ่ม โอเค อันนี้เหลืออยู่สามวันนะครับเสบียงอาหาร อ่าเขาให้อเล็กซานเดรียแก่ผมครับไป ในเมื่อให้แก่เราครับเอาเอากดท่าเรือเฉย ไปครับไปต่อกันเดี๋ยวเอาฐานที่ซานิสแล้วก็ไปตีทันท่ากัน รอบนี้ ทานิสมีทหารถึง โอ้เยอะอยู่นะ crossbow เยอะไปหน่อยครับ pilgrim เอามา footman เอามา โอเคแชร์ทหารไปหลังจากนั้นก็ เอ่อทันท่าทันท่า สองร้อยตอนส่วนใหญ่เป็น crossbow ครับผมอยู่นี่หมดเลยนะครับเป็นร้อยเก้าสิบแปดตัวเลยเดี๋ยวไปเอาจากดิมิต้าก่อนนะครับผมแล้วก็แวะอาวาริสหน่อยเพื่อขอกำลังทหารเพิ่ม อืม บารอนวอเตอร์อยู่นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาตีทันท่ากันหรือเปล่านะฝั่งเยรูซาเล็มเอง เพราะว่าไคโรเองก็เหลือเมืองอยู่หน่อยเดียวเองนะฮะ บอกเลยว่า part นี้ผมอยู่แดนใต้ตลอดเลยครับสองสาม part มาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยร้อยสี่หก เอาจากที่อื่นก็ได้ เออร้อยสี่หกร้อยสี่หกปิรุตปิรุตปิรุตน่าจะมีทหารขึ้นแล้วแหละ เดี๋ยวไม่ก็กลับไปที่เออร์ซับครับผมแล้วก็เอาจากทหารจากเออร์ซับมาน่าจะมาเยอะแล้วโอเคเอาทหารทิ้งไว้ที่ปิรุตแล้วกัน ทิ้งไว้ทิ้งไว้ อัพทหารหน่อยสี่คนเอออัพไป Sergeant Templar อุ้ยเจ็ดสิบเจ็ด ปรับเงินเหลือหมื่นเจ็ด เจ็ดเค จากเยอะๆอ่า ฟึบ โอเค บายครับตัวเปล่า นี่ไงนี่ไง อะไรกันอะไรกันครับ ตรงนี้ตรงนี้อะไรกันรู้สึกว่าจะมา จะกลับเมืองอ๋อ สุลต่านซาลาอัลดินครับ เมืองตัวเองจะโดนยึดอยู่แล้วครับยังเดินล่อนมานี่เฉยเลยนะฮะ ทานท่าครับเตรียมตัว ผม take down มาแน่คอยดู ทานท่าใกล้แล้วจะพิชิตอียิปต์ได้แล้วเพชรน้ำเอกไคโร คือจะเป็นเมืองของเรา Pathfinding ผม เจ็ดจุดหก อะตอนคืนนะ ถ้าตอนเช้าตอนเท่าไหร่วะ ทุกคนอาจจะยินเสียงหมอลำหน่อยนะฮะ อากามิให้หมู่บ้านแก่เราโอเคให้หมู่บ้านอากามิแก่เรา อืม อืมโอเคครับหมอลำหน้าบ้านผมนี่เสียงลั่นมาก อู้ร้อยแปดสิบห้าก็ถือว่าเยอะไหมก็เยอะนิดนึงอ่าได้อยู่ มามา recruit มา crossbow infantry ไปเลย pilgrim ทหารเริ่มต้นเลยเหรอ เอ่อ Conqueror Knight ครับยี่สิบสองคน crossbow สี่สิบห้าโอเค มาทิ้งไว้ทิ้งไว้สี่สิบเก้า เออเท่านี้แหละครับแล้วก็กลับไป ไปเอาทหารมารวมรวมรวมไว้ฮะ อืมนะข้างล่างก็ เยรูซาเล็มนี่ยึดไปไกลแล้วเนี่ยผมว่าลักควาแบบนั้นก็โดนแล้วนะ อืม โจมตีคาราวานหน่อยไหม เออโจมตีคาราวานหน่อยดีกว่า ปะทะฟึบ เฮ้ยวันดี มาให้ปล้นหน่อยได้ไหม โอสามเก้า order troop ทีเดียวจบ เอาโจรมา เป็นพวก มีอะไรให้หลอยบ้างครับอุ้ยของ มีหมวก มีอูฐ มี เนี่ยของขายเอาดีๆทั้งนั้นเลยอะ จัดมา เออ เท่านั้นแหละครับ หมดละ ปั๊บ โอเค เอ่อ เจสันบอกว่า ฉันไม่ค่อยชอบการทำที่เราจะไปโจมตีพวกพ่อค้าแบบนี้เมื่อไหร่ เราไม่รู้เลยว่า สงครามสุดท้ายของเราจะเป็นยังไงเหรอ ฉันนึกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะฮะ โอเค มันไม่เกิดขึ้นก็ได้เพื่อน ผมรู้สึกว่าเจสันกับอัลดิดเนี่ยมันจะยังไงเหรอ ฉัน ไม่สามารถจะคิดแบบนั้นได้พี่ชาย โอเคโทษที ผมขอไม่ออกความเห็นแล้วกันฮะ รู้สึกว่าเขาจะเหมือนไม่ถูกประเด็นกับอัลดิดแล้วแหละ โอเค สงกรานต์นี่จะมีเด็กแว้นเยอะนะฮะ สังเกตไหม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะอะไร โอเค ถ้าเขาทิ้งเมืองอียิปต์มาข้างล่างก็ แล้วแต่เขาอะครับ แสดงว่าเขาต้องเสียเมือง เพราะว่าซาลาอัลดินเนี่ยเขา ไม่ได้มีเมืองอื่นเลยใช่ไหม ผมเช็คชื่อเขาก่อนนะ ซาลาอัลดินไม่มีเมืองอื่นเลย นอกจากเมือง พวกอายูบิด ซาลาอัลดินปกครองแค่ไคโรเมืองเดียวครับ เออ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเดินทางไปกาซานะ ชื่อเสียงผมนี่ พันเจ็ดพันพันพันเจ็ดสิบแปด เทียบกับเอมอน เอมอนห้าร้อย มาสเตอร์ โห ผมโคตรดัง ฮอตสัตว์ <laughs> โคตรฮอต โอเคครับ เราจะไป ปิลิลุสกัน ปิลุส ไปปิลุสอีกที ปิลุส อวาริส เข้าทันท่า จบ เฮ้ เสร็จโจร part นี้ทันท่าเสร็จโจร เราต้องลองกด Order Troop ดูก่อนว่าทหารเราพอไหวเปล่า ถ้ามันไหวก็น่าจะเอาได้ อัพทหาร อัพทหาร หมื่นห้าแล้วเว้ยเงินจะหมดแล้ว รู้สึก มีทหารถึงสามร้อยเลย ที่เรามาฝากไว้ครับ Pilgrim Knight Templar Conqueror Surgeon โอ้ทหารเต็มแล้วอ่ะคุณผู้ชม เอา pirate ออก เอา infantry มา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตัว Pilgrim มันเป็นทหารระดับแรกๆ ผมคงไม่ต้องแล้วกัน โอเค อืมโอเคสี่ร้อย พูดผิดครับสี่ร้อยสิบเอ็ดตัว เสร็จโจรทันท่า ไป เราจะไปบุกยึดทันท่ากันเราจะไปเอามันแล้วเราจะไปเอามันคืน อ่าเสร็จโจร แหมถ้า คริสเตียนไม่ตัดสินใจผิดเรื่องโจมตีพวกอิสลามในมันมีลัทธิที่ผมบอกไปใน part แรกๆครับผมว่าที่คริสเตียนโจมตีแบบว่าไม่ได้ตั้งใจโจมตีอะโจมตีอิสลามแบบว่ามันจะมีสองอิสลามอิสยาอิสลามแบบอะไรนะ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่เขาโจมตีผิด เห็นว่าเป็นพวกอิสลามเหมือนกันไงเขาเลยโจมตีแต่ถ้าคุยแบบปณีประนอมอ่ะก็เขาก็ได้เมืองก็ได้อียิปต์ไปเป็นครอบครองนะแต่เขาไม่ทำครับ โอเคผมคงไม่กด order to แล้วดูท่าทางคงจะกด land your soldier ไปเลย อ้าย เจ็บก็ลอกควรอีกแล้ว อืม ตัวมันร้อนเนี่ย เคยเห็นกระรอกบ้าป่ะครับกระรอกบ้ามันจะ มันจะหงุดหงิดมันจะวิ่งวนๆตัวเองหลายๆรอบ มันจะกระโดดรอบกรงมันจะแบบนะเลอะเทอะเลอะเทอะหน่อยครับ มันจะเหมือนมันจะเหมือนหมาบ้าครับผมมันจะไล่กัดคนไม่เลือกหน้าครับ แรกๆมันก็ ว่าง่ายๆครับน่ารักน่ารักครับผมพออากาศร้อนปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนครับหงุดหงิดง่ายครับเหมือนคนเลยฮะผมคนก็แบบอากาศร้อนๆนะครับชอบหงุดหงิดเนี่ย ผมนี่งงมากครับ โอเคบุกขึ้นไป ชาร์จเลย เป็นเมืองที่บุกยากเมืองหนึ่งนะรู้สึกเมืองนี้ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนต่อให้ต่อให้ ต่อให้ขึ้นไปก่อนเลย เร็วๆ เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป go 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 เอ้ยแต่เมืองนี้บุกยากนะ เฮ้ยลืมไปลืมไปเราอย่าบุกแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงครับเมืองนี้อย่าบุกแบบนี้ครับ เราเสียเปรียบมากโคตรเสียเปรียบเลยฮะถ้าบุกหันท่าแบบเนี้ยจำได้แล้ว ผมจะลองบุกแบบ ออเดอร์ โอ้โหเขาคิวผมร้อยสี่สี่ผมคิวเขาร้อยสิบเก้า แน่ใจป่ะเนี่ย เอาเท่าไหร่เท่ากันทุ่มทุนไหนๆก็มาแล้ว เขาคิวผมเก้าสิบเจ็ด เขาคิวผมเจ็ดสิบผมคิวห้าเก้าไม่ได้แล้วไม่ได้เรื่องแล้ว ร้อยห้าหกแล้วครับ เอ้ยร้อยหกหกห้า เอาอีกทีเดียว เสียก็เสีย ปรับ เขาคิวผมห้าสิบ ผมคิวเขาสามสิบเอ็ด เขาคิวโอ้ผมคิวเขาสิบตัวเองน่าจะหมดแล้วแหละ ใช่ครับทหารผมหมดเมืองแล้วครับ เวนทหารตายหมดเลย Templar เอ้า Knight Templar เหลือสิบห้าคนจากสี่สิบอ่ะ โอ้โห เมืองนี้มันไม่ง่ายแล้ว เอาทหารที่ซาอีต่อแล้วกัน เดี๋ยวเข้าโจมตีอีกรอบหนึ่งครับ ทันท่าครับ
ไหนพอได้แล้วเนี่ย
หืม
พอได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ครับเด็กแว้นแก๊งเด็กแว้นมาแล้วครับ เอ้ยกดผิดเวนเลย อืม เอาทหารมา ปึ๊บ วืบฟึบ อีกรอบไปอีกรอบ ไปอีกรอบ ไปอีกรอบไปอีกรอบ เอ้ยเดี๋ยวอัพทหารก่อน บุกเฮ้ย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 อะไรน่ะอะไรน่ะ อ๋อร้อยสามสี่ได้อยู่ สองชั่วโมงนั่นแหละบุกออเดอร์ทรูปปั๊บเอาคิวผมโอ้ยมาง่ายมาง่ายมาไกลละไกลละไกลละ เจ็ดยี่สิบสามชนะเย่โอ้โอ้โอ้เย่ ได้แล้วดิ Conqueror Knight เหลืออยู่ยี่สิบตัว Templar Knight เหลือสิบสองตัวกองทัพมันเกรียงไกรของผมครับ Sergeant จากโอ้ยเกือบแปดสิบตัวที่นี่เหลือน้อยเลย โอเค ขอ recruit ไปเลยครับ แล้วก็รอดูว่าเขาจะให้ทันท่าไหมฮะ โอเค ได้แล้วทันท่าเมืองตียากครับผมซึ่งถ้าผมตีเองเนี่ย เราโคตรเสียกำลังทหารแบบสิ้นเปลืองมากครับผมผมจำได้ แต่ถ้าผมกดออเดอร์เนี่ย เราจะเสียทหารแบบน้อยมากโอเคเจ๋ง โชคดีไปนะฮะที่เราได้แบบนี้มา อ่าเขาให้ทันท่าแก่เราด้วยฮะแน่นอนว่าถ้าให้ปุ๊บผมทิ้งทหารไว้เลยเพราะว่าจะได้ไม่เสียค่าเสบียงครับผม อืม
เป็นลมแล้วไอพ่อยัง
เออเสร็จแล้ว โอเคไป ทิ้งทหารไว้ อืม ฟึบอัพทหารด้วยอัพทหารด้วยปั๊บ โอเค ได้แล้วครับผมทันท่านายเทมผ้าอยู่เอาคนเดียวพอ โอ้เย่ โอเค งั้นเอาไว้วันนี้ผมขอพอก่อนเท่านี้แล้วกันนะฮะไว้ เดี๋ยวก็ผมไปเล่นสงกรานต์แหละดูท่าทางแล้วเดี๋ยวได้เวลาแหละผมเพราะว่าเริ่มมีนะซุ้มเสริมตั้งหน้าบ้านแล้วแหละ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะฮะ part นี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมก็สมมุติว่าถ้าใครเกิดวันนี้ออกไปเล่นสงกรานต์นะฮะก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผมอย่าป้องกันทรัพย์สินตัวเองให้ดีๆแล้วก็หาถุงพลาสติกหาอะไรไปคุมทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะฮะก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมสงกรานต์วันนี้เที่ยวไทยให้สนุกนะครับผมโอเคก็เทศกาลไทย นะนานๆมีทีปีละครั้งนะ โอเคเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมอย่าลืมที่สงกรานต์ให้สนุกอย่างมีความสุขนะครับผมรักประเทศไทยไปแล้ว